สวัสดีนะคะ สี่ดาบค่ะ ใช้สมาธิสติปัญญา เข้าสู่โหมด ต้องตรึกตรอง ควีนถือดาบ เดวิล ผ่านอะไรหนักๆมา ผ่านปัญหาการทะเลาะ บางคนเนี่ยอาจจะโดน ทำร้าย ในทางที่ มีใครคิดปองร้ายอยู่ลับๆ ไพ่เดวิลออกมาเนี่ย Chariot นะคะ ทำไมเหรอคะ อ๋อเป็นเพราะเรื่องความรัก ความรักอาจจะนำมาซึ่งปัญหานะคะ ต้องดูก่อนว่าทำไมถึงมีปัญหา มันมีปัญหาโดยที่แบบว่า มันมาแบบลับๆอะค่ะ อ๋อ ส่งอะไรที่ไม่ดีพลังงานลบๆมา คิงถือเหรียญ คนเจ้าชู้มีเสน่ห์คนที่เลือกยาก คนที่ มีพร้อมทุกอย่าง อาจจะเป็นที่ต้องการในท้องตลาดนี่ค่ะก็เลย มีปัญหาสาวๆแย่งกันหนุ่มๆแย่งกัน ทำให้บางคนก็อาจจะ เล่นอะไรที่มันไม่ค่อยโอเค ส่งพลังงานลบๆมาทำร้าย ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาปกป้องนะ เนี่ย ตั้งดาบรอเลยค่ะ ผายมือแล้วเข้ามาเลย แล้วมันยังไงคะคุณไปมีประเด็นกับใครคะเนี่ย ความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เหมือนจะคล้ายๆกับ เมื่อวันสองวันก่อนที่ดูไพ่แล้วคุณจะชนะศัตรู อันนี้ก็ชนะศัตรูนะคะ มีพลังงานที่ไม่ดีที่ใครอาจจะส่งอะไรมาช่วงกลางคืนกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาที่คุณนอนหลับอยู่เนี่ย และ จะขออนุญาตบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าช่วงดึกๆอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านแล้วก็หรือไม่ก็ได้ยินอะไรก็อย่าไปทักอย่าไป ขานรับนะคะ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะก็ คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะอย่าเรียก เพราะว่าคนที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยไม่รู้ว่าใครเรียก อาจจะเป็นเสียงแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่กับเพื่อนอ่ะ เราก็อาจจะคิดว่าเพื่อนอ่ะเรียกเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือป้องกันไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขานรับ ก็เปิดประตูออกมาเลยว่าเรียกทำไมอะไรเงี้ย อันนี้แค่ กันไว้ก่อนนะคะ และช่วงนี้เขาเรียกอะไรนะ ประตูเปิดนะคะ แต่ไม่อยากจะพูดให้กลัวนะ เพราะว่าเขาเรียกประตูนรกเปิด ทุกบานเลยค่ะ เขาก็จะมากัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล แล้วก็คุณก็ happy ending ด้วย ความรักสมหวัง แล้วก็ได้รับชัยชนะ หนุ่มคนนี้เขาก็เป็นของคุณอยู่แล้วค่ะ คนคนนี้ คนที่เจ้าทรัพย์เจ้าเสน่ห์เนี่ย ความมั่นคงของเขาเนี่ย เขาก็เป็นของคุณอยู่แล้ว เนี่ย คุณอ่อนโยนเรียบร้อย มีเมตตา จิตใจดี ทนุถนอมความรัก มีความรักก็ ดูแลอย่างดี ก็เลยอาจจะมีพลังงานที่ไม่ดีที่ เขาอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย ปรารถนาไม่ดีส่งมานะ แล้วยังไงคะ สรุปยังไง อ้าว สำเร็จสมหวังค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ความรักของคุณก็ยังเป็นความรักของคุณ ได้รับความรักทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จาก ผู้ใหญ่ที่เมตตา แล้วก็คนรักของคุณก็รักคุณมาก เนี่ย อยู่คนละโลกกันเลยนะคะ จากพวกเขาที่ ส่งอะไรมาเนี่ย มัน ฝั่งคุณมีแต่ความสว่างสดใส มีแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่เรื่องความรักที่สำเร็จสมหวัง เรื่องการเงินที่มั่นคง มีฐานะที่มั่นคง มีแต่ความรัก ความปรารถนาดี ความจริงใจที่มีให้กัน ได้รับความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากผู้คนทั่วไป ผู้คนรอบข้างก็เอ็นดู ก็ประมาณนี้นะคะ สำเร็จสมหวังในความรักนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ